จุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการการเป็นนักเต้น เริ่มต้นตั้งแต่เธออายุได้ สาม ขวบ โดยได้ติดสอยห้อยตามพี่สาวทั้งสองคนบริตนี่และไคลี่ไปเรียนที่สถาบันสอนเต้น ก่อนที่คุณครูจะแนะนำให้มาเรียนด้วยกัน ต่อมาช่วงประมาณปี สองพันสิบ เธอก็ได้เป็นสมาชิกของทีมเต้น Molly's Monster ที่มีสมาชิกอยู่ราวๆ หกถึงสิบ คน ถัดมาในปี สองพันสิบสี่ ทีมเต้น Buns and Roses ที่มีสมาชิก หก คน ได้ไปออกรายการ America's Got Talent ซีซั่นที่ เก้า ซึ่งเธอเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในทีมนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด เมื่ออายุได้ สิบสาม ปี เบลลี่ก็เป็นสมาชิกของทีมเต้น S Rank ที่มีสมาชิก สิบสี่ คน ผ่านเข้ารอบชิง World of Dance ซีซั่นสอง และตั้งแต่อายุได้ สิบเจ็ด ปี เธอก็เป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของทีมเต้น Kin Jazz นอกจากที่อเมริกาแล้ว เธอยังเคยไปสอนเวิร์กช็อประยะสั้นในฐานะครูสอนเต้นที่หลากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น เกาหลี จีน และโปแลนด์ ซึ่งแนวเพลงในการเต้นที่เธอชอบก็คือฮิปฮอป แต่เธอก็เรียนเต้นมาแล้วหลายแนวไม่ว่าจะเป็นแจ๊ส บัลเล่ และแท็บแดนซ์ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นสไตล์เต้นฮิปฮอปเมื่ออายุได้ประมาณ สิบ ขวบ นอกจากนี้ยังได้เรียนโมเดิร์นแดนซ์ รวมถึงการแสดงเพิ่มเติมด้วย โดยความที่เต้นเก่งตั้งแต่ยังเด็กทำให้เธอได้ทำงานกับศิลปินระดับโลกมาแล้ว โดยเคยไปเต้น backup ให้กับเจเน็ต แจ็กสัน เจสัน เดลูโล เมแกน เทรเนอร์ เท็ด แม็กเรย์ และ เคแคมป์ ไม่เพียงแค่นั้นยังเคยปรากฏตัวในเวอร์ชั่น วี ไอ พี ของเพลง Bang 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 ของวง Big Bang ในเกม Just Dance สองพันสิบเก้า ร่วมกับ แมตต์ สเตฟานีนา และ เคลลี่ ไรส์ ผลงานอื่นที่โดดเด่นก็ยังมีร่วมรายการ World of Dance Bay Area ปี สองพันสิบแปด Feedback Competition Kids and Youth World of Dance Dallas สองพันสิบเก้า และ World of Dance New York สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ ยังปรากฏตัวเป็นทีมดูโอชื่อ Bailey and Kida ใน World of Dance Season สี่ ก่อนจะเข้าสู่รอบรองในฐานะรุ่นจูเนียร์และจบการแข่งขันได้อันดับที่ หก โดยรวมในรุ่นจูเนียร์ ปี สองพันยี่สิบ ยังได้ปรากฏตัวแบบเดี่ยวๆ ใน เอ็ม วี เพลง Drum Go Dumb ของ เค ดี เอ ที่ featuring Aluna Wolf Tela และ Bekuh Boom
Dum dum dum, dum dum dum, what's a drum go dum, dum dum dum.